มันจะมี3 process เนี่ยอธิบายให้เข้าใจเลย process แรกก็คือประคับประคองไม่ให้ไตมันแย่ไปกว่านี้คือ1นะครับ2ก็คือฟอกไต3ก็คือปลูกถ่ายไตใช่ไหมครับตอนนี้ผมยังอยู่ process 1อยู่ แต่ว่าตอนที่1จะไป2เนี่ยมันต้องมีการผ่าตัดหลอดเลือดเพื่อเตรียมตัวสำหรับฟอกไตใช่ไหมครับตอนนี้ผมได้ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในแง่ของการทำงานเพลงเนี่ยผมก็ยังไปเล่นคอนเสิร์ตกับวงได้ปกตินะครับวันหนึ่งที่ป่วยไปแล้วรู้สึกว่า ร่างกายมันไม่ได้ใช้งานแล้วมันรู้สึกเบื่อๆนะครับก็เลยดนตรีก็ยังทำอยู่งานประจำก็ไม่ได้ลาแต่แค่เปลี่ยนมา work from home นะครับโรคไตอ่ะที่สุดมันจะไปกระทบเรื่องของโลหิตจางนะครับจริงๆโดยแต่ว่าผมก็พยายามบำรุงมันก็มียาชดเชยทดแทนในยุคสมัยนี้นะครับผมคิดว่า หมอก็เก่งด้วยแต่หาหมอประจำเดือนหนึ่งผมจะหาหมอประมาณ 3-4 ครั้งเลยครับ โปรตีนที่ดีก็จะเป็นโปรตีนจากไข่ครับ ก็กินไข่ทุกวันตอนนี้ก็ ชอบไข่มากก็เลยไปคิด invent เมนูไข่แปลกๆให้มันไม่จำเจนะครับ ครับ ยังไงนะครับ มาตรงกลาง ก็ อาการป่วยใช่ไหมครับหลายคนถามเข้ามาเหมือนกันยังไม่มีหยุดเลยนะครับช่วงนี้ก็ จริงๆแข็งแรงดีแต่ว่าจะใช้คำว่าแข็งแรงดีก็ไม่ได้คืออย่างที่ทราบดีตามข่าวเลยครับก็ถูกต้องตามนั้นเลยก็คือเป็นโรคไตเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะครับผมโดยที่ อยู่ในช่วงตอนนี้มันเป็น process ในการประคับประคองอยู่เพราะว่า มันจะมี3 process เนี่ยอธิบายให้เข้าใจเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้หรือ อาจจะมีญาติเป็นโรคไตแหละครับก็คือ process แรกก็คือประคับประคองไม่ให้ไตมันแย่ไปกว่านี้คือ1นะครับ2ก็คือฟอกไต3ก็คือปลูกถ่ายไตใช่ไหมครับตอนนี้ผมยังอยู่ process 1อยู่ แต่ว่าตอนที่1จะไป2เนี่ยมันต้องมีการผ่าตัดหลอดเลือดเพื่อเตรียมตัวสำหรับฟอกไตใช่ไหมครับตอนนี้ผมได้ทำการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในแง่ของการทำงานเพลงเนี่ยผมก็ยังไปเล่นคอนเสิร์ตกับวงได้ปกตินะครับ อย่างที่เห็นผมก็ยังมา Nine Entertain ได้นะครับเพราะว่าผมคิดถึง Nine Entertain มากแล้วก็อยากจะบอกกล่าวด้วยเพราะว่าหลายคนเป็นห่วง ว่าแบบมันอาการเป็นยังไงแต่ว่าจะผอมลงมากนะครับ20กิโลแล้วก็มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องเป็นห่วงมากก็ ยังคงมีผลงานออกมาให้ฟังกันอย่างสม่ำเสมอแน่นอนครับ
ไอ้อย่างนี้พอทำงานไปด้วยมันเวลาพักมันน้อยลงมันมีผลไหม
มันก็จริงๆมีผมมันหมอเขาให้พักเยอะๆแต่เรา
งานเราเยอะ
จริงๆเราเป็นคนทำงานเยอะๆอะครับทำหลายๆอย่างงานประจำก็ทำงานดนตรีก็ทำด้วยงานเพลงก็ทำงานพากย์เสียงก็ทำงาน voice over ก็รับอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งที่ป่วยไปแล้วรู้สึกว่า ร่างกายมันไม่ได้ใช้งานแล้วมันรู้สึกเบื่อเบื่อนะครับ ก็เลยไม่ได้หยุดอะไรเลยครับ ก็เลยดนตรีก็ยังทำอยู่งานประจำก็ไม่ได้ลาแต่แค่เปลี่ยนมา work from home นะครับแล้วก็ส่วนงานพากย์เสียงก็คือทำสตูดิโอที่บ้านอยู่แล้วก็อัดเสียงที่บ้านอะไรเงี้ยก็ทำงานอยู่ที่บ้านซะเยอะส่วนใหญ่แล้วก็สิ่งที่ออกมาก็คือจะเป็นมาคอนเสิร์ต มาเล่นดนตรีแล้วก็มา Nine Entertain เนี่ยแหละครับ
จริงๆเรากลัวมันจะทรุดหนักไปกว่าเดิมไหม
จริง โรคไตอ่ะที่สุดมันจะไปกระทบเรื่องของโลหิตจางนะครับจริงๆโดยแต่ว่าผมก็พยายามบำรุงมันก็มียาชดเชยทดแทนในยุคสมัยเนี้ยนะครับผมคิดว่า หมอก็เก่งด้วยแต่หาหมอประจำเดือนหนึ่งผมจะหาหมอประมาณ3-4ครั้งเลยครับ
อืมอ่ะเรากลัวมากคำว่าต้องฟอกไตมันน่ากลัวไหม
เดิมทีมันเคยน่ากลัวคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคุณแม่คุณตาผมเป็นนะครับ คุณแม่ผมเป็น แล้วผมแม่เป็นคนที่ตั้งแต่คุณแม่เริ่มเป็นคุณแม่ไปเดินเรื่องเอกสารไปผ่าตัดไปหาหมออะไรเงี้ยตั้งแต่หนึ่งจนผ่านมาเกือบ10 ปีเนี่ยผมเป็นคนดูแลคุณแม่ทุกอย่าง ทุกกระบวนการเลยเพราะฉะนั้นพอถึงคราวเราเนี่ย มันก็เหมือน copy process ที่เราเคยทำให้คุณแม่
เห็นแล้วทุกอย่าง
แล้วที่เขาพูดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเรารู้หมดแล้วรู้แบบเห็นกับคุณแม่กับคุณตามาหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เลยดูไม่ค่อยกังวลแต่ในใจอ่ะมัน ไม่ว่าเป็นใครมันก็รู้สึก มันก็สั่นไหวนะมันมีความแบบว่าระยะสุดท้ายมันมีคำว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะไรเงี้ย อาหารที่เคยชอบทานก็ทานไม่ได้แล้วแต่ก็ปรับตัวอะไรเงี้ยครับ
เออมันต้องปรับตัวไงบ้างสำหรับเราเอง
อ่าคือ ไตมันทำหน้าที่ในการกรองของเสียหลายๆอย่างจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องหนึ่งเราต้องปรับอาหารการกินนะครับเราต้องรับประทานอาหารให้มันสะอาดขึ้นนะครับเราต้องเลือกโปรตีนที่จะทานเราต้องเลือกประเภทของผักที่จะทานประเภทน้ำมันประเภทของข้าวอะไรเงี้ย มันจะมีอาหาร category เดิม แต่เป็นประเภทที่ไตทำงานน้อยมากๆอยู่อะไรเงี้ยก็ กินอิ่มอร่อยได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่หมด
อืมก็เกือบหมดครับก็เกือบหมด มันก็หมดอะไรที่มันไม่ได้ก็คือต้องเลิกหมดเลยอะไรเงี้ยครับจริงๆผมอะชอบกินของทอดมากๆนะแล้วก็ชอบดื่มน้ำหวานมากๆอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้น้ำตาลก็ไม่ได้ใช่ไหมของทอดก็ไม่ได้ อะไรเค็มๆก็ไม่ได้ เนื้อเนี่ยผมทานเนื้อไม่ได้เลยแล้วผมก็แบบว่าหัวใจสลายมากเพราะว่า เป็นคนชอบทานเนื้อมากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเกาเหลาเนื้อตุ๋นสเต็กเนื้อหรือว่าจะเป็นเนื้อย่างเลยอะไรเงี้ยครับก็ทานไม่ได้เพราะว่าเป็นโปรตีนที่ค่อนข้าง มันค่อนข้าง ไม่ดีต่อไตใช่ โปรตีนที่ดีก็จะเป็นโปรตีนจากไข่ครับ ก็กินไข่ทุกวันตอนนี้ก็ ชอบไข่มากก็เลยไปคิด invent เมนูไข่แปลกๆให้มันไม่จำเจนะครับ
เอออันจริงกับคำว่าระยะสุดท้ายคำเนี้ย ใจเราเป็นยังไงกลัวขนาดไหน
อย่างที่บอกก็คือคุณแม่ก็เป็นระยะสุดท้ายเหมือนกันแล้วผมก็รู้สึกตอนแรกตกใจว่า เพราะว่ามันคือการตรวจสุขภาพปกติแล้วไปเจอว่าแบบอุ๊ย เนี่ยเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะเพราะว่า ไปอัลตราซาวด์แล้วไตผมเหลือแค่แบบ จึ๋งเดียวเองอะไรเงี้ยที่ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นก็รู้สึก fail เหมือนกันซึม แต่งเพลงอยู่เหมือนกันนะมีเพลงแต่งช่วงซึมๆอยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะมันแบบเพลง dark dark มากๆอะไรเงี้ย มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบว่า ทำไมต้องเป็นเราอีกแล้ววะอะไรเงี้ย มันหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วมันรู้สึก ไม่แต่ว่าวันหนึ่งก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ ในวันที่เรากำลังซึมกับตัวเองอยู่อ่ะแม่ก็มาเรียกว่าไปส่งแม่ไปโรงพยาบาลหน่อยแล้วก็ มัน ไม่ใช่เราคนเดียวที่ป่วยในโลกนี้ แล้วก็โรคนี้ คนเป็นเยอะนะครับในประเทศไทยเอง แล้วก็หลายๆคนก็เป็นอยู่แต่ว่าไม่ได้ตรวจก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆโรคไตไม่แสดงอาการเลยนะครับจนระยะสุดท้ายในช่วงท้ายๆแล้วด้วยนะครับ
แต่ว่าเราเองก็เพิ่งรู้
ใช่ครับเพิ่งทราบเมื่อต้นปีนี้เองครับ
อืมอ่ะเพื่อนๆว่าไงบ้างคะเป็นห่วงไงบ้าง
จริงๆเราก็ ให้กำลังใจกันมาตลอดตั้งแต่รู้ข่าวนะครับแล้วก็วิถีการใช้ชีวิตหรือว่าการไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรก็ มีการปรับเพื่อให้ฮั้วสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วอ่ะตลอดเวลาที่ตั้งแต่รู้ว่าฮั้วป่วยมาเนี่ยฮั้วยังทำงานเหมือนเดิมนะไม่ได้น้อยลงหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า วิถีชีวิตการกินการอะไรเราก็จะปรับตามไปด้วย ส่วนเรื่องงานก็ไม่ต้องห่วงครับอย่างที่บอกว่าฮั้วยังออกมาเล่นคอนเสิร์ตกับเราแล้วก็ยังคงทำงานเบื้องหลัง รวมถึงยังทำงานพากย์เสียงหลายๆงานได้ปกติเพราะฉะนั้น เราใช้ชีวิตกันคล้ายๆเดิมแค่อาจจะมีเรื่องกินที่ปรับไปเท่านั้นเองครับ
ทำให้วงเราต้อง ปรับ
คือเราก็ ห่วงตัวฮั้วด้วยแล้วก็เริ่มตระหนักถึงสุขภาพของเรากันเองด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราเริ่มตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ก่อนมันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ อย่างที่ฮั้วบอกว่าเขาดูแลแม่มาตลอดเพราะฉะนั้น เขาดูแลตัวเองได้ดีครับ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยนะที่หลายคนที่เป็นห่วงเรา
ก็สำหรับคนที่เป็นห่วงนะครับอย่างแรกเลยขอบคุณมากๆโดยเฉพาะพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยที่เป็นแบบว่าสื่อบันเทิงที่เราเคยไปฝากเพลงเนาะเขาก็ลงข่าวเราประจำแต่ว่าคราวนี้เขาลงข่าวเราแต่เป็นข่าวที่เราป่วยระยะสุดท้ายก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยกันมาโดยเสมอนะครับแล้วก็ ผมจะพยายามดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็ยังไงก็อัปเดตได้นะในช่องทางโซเชียลเวลาผมไปหาหมอ ผมก็จะลงคลิปสั้นเพื่ออัปเดตว่า วันนี้หมอบอกว่ายังไงบ้างเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่เป็นห่วงอาการนะครับ ก็อัปเดตได้ใน Instagram แล้วก็ใน TikTok ของผมด้วยนะครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวโชว์